สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆในโอเค เจ๊ดำนั่นเองนะ
Okay.
วันนี้วันจันทร์ Monday Night มีลาลิกาสเปนมาฝาก OKJdum สนับสนุนโดย Line @AIA888 สนใจร่วมสนุก แอดได้เลยที่ @AIA888 ตี 3ตรงนะพวกแกนะ อันดับ 20 บ๊วยถ่วยเลยอย่างเลบานเต้เนี่ยพบอันดับ 8 ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนะจ๊ะ เลบานเต้เนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 จาก5นัดหลังสุดฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถึงได้จมบ๊วยอยู่เนาะส่วนบาเลนเซียชนะ 4 เสมอ 1 ตอนนี้ก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาลุ้นพื้นที่ยุโรปในลาลิกาสเปนแล้วน้องไม่แพ้ใครด้วยใช้ได้ แถม head to head พวกเขาดีกว่าเลบันเต้นิดๆในช่วง5นัดหลังสุดที่เจอกันโดยตรงนะบาเลนเซียชนะไป 2 เสมอ 2 และแพ้เลบันเต้ไป 1 เกมนั่นเองนะจ๊ะเอาดูตัวผู้เล่นกันนิดนึงก็แล้วกันเนาะเลบันเต้วันนี้เล่นในบ้านพวกเขาใช้แนวรับเป็นออสการ์ดูอาเต้ตรงกลางเป็นเปเปลูและศูนย์หน้าก็เป็นอดีตทีมชาติสเปนด้วยอย่างโรเบโตโซดาโดนั่นเองนะจ๊ะส่วนบาเลนเซียนะแนวรับโชเซกายาตรงกลางเนี่ยดานิปาเรโกกาลอสโซเลข้างบนนี้ก็มีกอนซาโลเกเดสนำทีมนั่นเองนะคู่นี้บาเลนเซียบังคับชนะกี่ประตูก็ได้พวกแกโอเคเวอร์เวอร์เลยประตูเดียว2ประตูได้หมดเลยขอแค่เก็บ3แต้มได้โอเคเวอร์
Okay.
แต่ถ้าเสมอเนี่ยตัวชาไปแถบหนึ่ง ซึ่งเจ๊ดำดูแล้ว มันมี2มุมไม่รู้นะมุมเจ๊ดำมี2มุมคือไม่เสมอก็บุกชนะสำหรับบาเลนเซียเพราะนั้นซื้อมุมเสมอกับมุมชนะของไอ้ค้างคาวแล้วกันประตูเดียวเองน่าจะพอทำได้เบียดเบียดก็เพียงพอแล้วบาเลนเซีย
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First นะแล้วก็ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่โอเคเจ๊ดำฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยกำลังจะ 3,000 sub แล้วอย่าลืมนะแล้วก็ใน TikTok ใครเลื่อนๆอยู่กด follow ให้ด้วยที่เจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลก็แล้วกันค่ำคืนวันจันทร์ก็มีบอลให้ดูเนาะให้เชียร์กันด้วยพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับโอเคเจ๊ดำสวัสดีจ้า